สวัสดีครับ ผมก้องช่อง nine Dee คลิปนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็น ศุกร์สุดท้ายของเดือนเมษายน เพราะว่าไปติดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม ยี่สิบเก้า สามสิบ วันจันทร์มาก็เทรดเข้าสู่เดือนใหม่ของ คิว สอง วันนี้ก็ตามคาดก็คือ น้องเดล ที่เป็น สาวร้อนแรงมาระยะหนึ่ง ราคาวิ่งจาก สามสิบ กว่าทะลุพันขึ้นไปได้แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็แตกพาเรียบร้อยแล้ว เป็นวันแรกที่เทรดใน ราคาพาใหม่ก็คือ สิบ สตางค์ พา สิบ สตางค์ ก็คงไม่มีแตกพาเหลือ ห้า สตางค์แล้วแหละ นะ เพราะว่าอันนี้ก็ต่ำแล้ว เพราะนั้นราคาเนี่ยถ้าถามว่า ส่วนตัวผม มองว่าสูงไหม ผมยังมองว่าสูงอยู่ เมื่อเทียบสัดส่วน ให้ พิจารณาจากเนี่ย trigger ที่มีการซื้อการขายเนี่ย เราก็จะเห็นแนวทางว่าใครซื้อใครขายใช่ไหมคนซื้อหรือ เอ ไอ ซื้อ มันจะเห็นเส้นทางอยู่ แต่ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ หุ้นที่มันแตกพาลงมาเนี่ย มันไม่มีทางหรอกที่ราคา พาใหม่ สิบ สตางค์ แล้วราคาที่ซื้อขายบนกระดานจะวิ่ง ทะลึ่งพรวดขึ้นไปที่พันกว่าบาทอีก มันเป็นไปไม่ได้ นะ หุ้นหลายตัวที่แตกพาแล้วไม่มีทางราคากลับไปที่เดิม ใช่ไหม อย่างตัวที่เราเห็นเห็นแบบทุกคนรู้จัก จริงๆมันแตกพากัน อยู่ทุกปีนั่นแหละ หลายๆตัวใช่ไหม ตัวที่เรารู้จักคุ้นๆก็อย่างปตท.ใช่ไหม เมื่อก่อนก็ เทรดกันอยู่ ห้าหกร้อย ใช่ไหม พอแตกพาแล้วตอนนี้ก็ก็อยู่แค่ประมาณนั้นแหละ ก็ไม่ไปไม่ไปไหนอีกแล้วใช่ไหม ก็กลายเป็นหุ้น ปันผล แทนแล้ว ไม่ใช่หุ้นเติบโตแล้ว ส่วนธุรกิจต่างๆก็ยกให้ โอ อาร์ ไปแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจและทำความรู้จัก เส้นทางของมันว่าการแตกพา คืออะไร การรวบพาคืออะไร คือแตกพาเนี่ยหมายถึงว่าเอาแบงค์ใหญ่มาแตกเป็นแบงค์ย่อย นั่นหมายถึงว่ามีปริมาณหุ้นเพิ่มมากขึ้นนะ ส่วนการรวบพาเนี่ยก็คือ เอาพาที่กระจายกระจายอยู่รวบเข้ามา รวบเข้ามาใช่ไหม รวบเข้ามา สมมติอ่าเดลต้าตอนนี้แตกพาเหลือสิบตังค์ใช่ไหม อยากจะรวบพาให้ไปเป็นห้าบาทก็ต้อง รวบพาเข้ามา ใหม่ใช่ไหม ก็ทำอย่างเงี้ยแตกพารวบพาแตกพารวบพาหรือรวบหุ้นใช่ไหมรวบหุ้น รวบพาอย่างเงี้ย ผลมันก็จะต่างกันมันก็จะต่างกันเราต้องทำความเข้าใจ ซึ่งมันเป็น เทคนิคกลไกเป็นเงื่อนไขต่างๆที่อยู่ในตลาดหุ้นนี่ที่ โดยเทคนิค เป็นการ เขาเรียกอะไรรักษาสภาพคล่องการเทรด หรือเป็นการพยุงราคาหรือเป็นการลดหนี้สิน ลดตัวเลขบางตัวบางอย่างลงใช่ไหมมันก็จะมีหลายหลายหลายเงื่อนไข อยู่ในคำว่ารวบพาแตกพารวบหุ้นอย่างเงี้ยมันมีเงื่อนไขอยู่คุณไปศึกษา หารายละเอียดเฉพาะเข้าไปดูจะพบแล้วก็จะเข้าใจ แล้วก็ หุ้นเดลต้าเนี่ยเป็นหุ้นที่ อยู่ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งผมเคย ยกตัวอย่างให้เห็นครั้งหนึ่งแล้วว่า สมัยก่อนเนี่ยคือสมัยที่เดลต้ายังไม่ขึ้นไปราคาพันเนี่ย ราคาหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะมีอยู่สามตัวที่ดังๆเด่นๆใช่ไหมก็คือ ฮาน่า เค ซี อี แล้วก็เดลต้า ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย เค ซี อี กับเดลต้าเนี่ยราคาจะกอดคอกันอยู่ไม่ไม่ห่างกัน อยู่ที่ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าสามสิบประมาณเนี่ย ส่วนหุ้น ในกลุ่มนี้ ตัวที่ราคายกที่สุดเวลานั้นก็คือฮาน่านะเป็นหุ้นที่ราคาวิ่งขึ้นไปได้ถึงสองร้อยบาทแล้วก็ ร่วงลงมา เนี่ยฮาน่าใช่ไหม ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดห้าสิบ ฮาน่าเนี่ยคือ ตัวที่ราคาวิ่งไกลที่สุดในเวลานั้นแล้วก็เป็นตัวที่มาเก็ตแคป ค่อนข้างสูง ตอนนี้ก็คอยดูว่าเดลต้าแตกพาแล้ว ราคาจะ มีเพดานใหม่อยู่ประมาณไหนคืออันดับแรกนี่เดลต้าก็ต้องสร้างฐานใหม่ก่อนใช่ไหมคือหลังจากแตกพามาเนี่ยราคาฐานเนี่ยอาจจะไม่อยู่หรอก ต้องมีสร้างฐานใหม่ก่อน จากนั้นมันถึงจะมีช่วงวิ่งเพดาน เพดานกั้นไว้ใช่ไหมว่าจะวิ่งไปชนประมาณไหนประมาณไหน คือมันจะต้องมาสร้าง ช่วงวิ่ง ช่วงเทรดกัน อีกสักระยะหนึ่งอ่ะ มันยังไม่เข้าที่อยู่ทาง มันก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ ฮาน่านี่ก็ ผมเคยบอกแล้วว่ามันเคยวิ่งไปถึงสองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อันนี้คือเส้นทางของฮาน่าซึ่งเป็นตัวที่ วิ่งวิ่งไกลที่สุดในเวลานั้น แล้วก็ ตัวหนึ่งก็เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อย่างที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นก็คือตัวที่ เป็น ประกอบสำเร็จรูปด้วยก็คือเม็ดโก้ใช่ไหมเม็ดโก้เมื่อก่อนนี่ก็ราคาอยู่ไกลอยู่ ตอนนี้ก็ ราคาก็เตี้ยลง เตี้ยลงพอสมควรเนี่ยก็คือตัวนี้ เนี่ย ก็ไม่มีการซื้อการขายนะก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะเพราะว่าปริมาณหุ้นก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย เนี่ย ผมว่า ถ้า ผู้บริหารเขา พอใจในเขาเรียกอะไร ในสภาพคล่องทางการเทรดแบบนี้ เขาก็อาจจะปล่อยไว้อย่างนี้ใช่ไหมแต่การซื้อการขายคนก็จะไม่รู้จัก แน่นอนหุ้นคุณก็จะนิ่งราคาก็อาจจะไม่ตกไม่ขึ้นไม่ลงไม่อะไรใช่ไหมแต่ก็จะไม่มีคนเข้าไปซื้อ ถ้าคุณต้องการที่จะ ระดมเงินระดมทุนในแต่ละวันเนี่ยกระแสเงินสดเนี่ยสร้างกระแสเงินสดได้เนี่ย สุดท้ายก็ต้องแตกพา ถ้าไม่มีการเทรดแล้วเนี่ยใช่ไหมไม่มีการเทรดเนี่ยใช่ไหม bid offer ก็บางแล้วเนี่ยก็คือเทรดยากแล้วสภาพคล่องการเทรด การซื้อขาย ไม่มีแล้ว หุ้นลักษณะอย่างนี้สุดท้ายจะนำไปสู่การแตกพา มันมันปล่อยไปในสภาพอย่างนี้มัน โอเคมันนิ่ง ใช่ไหมมันไม่ มันไม่สวิงไม่แกว่ง แต่ เม็ดเงินก็ไม่เข้า ผมบอกแล้วว่าการที่นำหุ้นเข้ามาตลาดนี่ ไม่ใช่เอามาขึ้นหิ้งโชว์ แต่เป็นการอะไรเอาหุ้นมาวิ่งแข่งกัน มาวิ่งแข่งกัน ทุกระยะก้าวระยะเวลาที่วิ่งแข่งกันนั่นนะต้องการอะไร ต้องการเงินสดใช่ไหมติดปลายนวมติดสตั๊ดติดรองเท้า ในทุกย่างก้าวที่วิ่งอันนั้นคือหัวใจของการนำหุ้นเข้ามา เทรดในตลาดหุ้น เพราะนั้นหุ้นตัวไหนที่ราคานิ่งๆนานๆ สุดท้ายก็จะนำไปสู่การแตกพาทั้งสิ้น หรือ หุ้นตัวไหนที่ราคาร่วงเรี่ยราดติดดินต่ำเตี้ย มาตรการหนึ่ง ที่เขาใช้ก็คือการรวบพารวบพาก็คือทำให้ราคา ยกขึ้นมาได้ใช่ไหมมันมีกรณีที่หุ้นรวบพาอยู่หลายตัวนะผมจำได้อยู่หลายตัวแต่ไม่ไปยุ่งเขาหรอกเพราะว่าตอนนี้ก็ราคาก็ไม่ไปไหนคือหลังจากที่รวบพาขึ้นมาได้ห้าบาทสิบบาทจากที่ราคาอยู่ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ตอนนี้ก็เตี้ยลงไปต่ำบาทอีกแล้วนะก็ไม่อยากจะไปยกตัวอย่างมาให้เห็นเขาแต่มีอยู่ในนี้นะเพราะนั้นนักลงทุนก็ต้องศึกษาให้ดีว่าหุ้นที่เราเข้าซื้อเนี่ยมีอดีตมีเส้นทางเดินกันอย่างไร ไม่งั้นเราซื้อพลาดอ่ะเราซื้อพลาดเราซื้อหุ้นในกลุ่มอย่างเงี้ยคือมีการปรับปรุงตัวเลขทางบัญชีมีการใช้เทคนิคเงื่อนไขต่างๆที่ตลาดหลักทรัพย์เอื้ออำนวยให้ แล้วก็ กลุ่มหนึ่งก็คือ มีการเปลี่ยนชื่อใช่ไหมเปลี่ยนชื่อทั้งชื่อบริษัทจริงๆแล้วก็ทั้งชื่อสัญลักษณ์ใช่ไหมเปลี่ยนชื่อแต่งหน้าทาปากมาหลอกเรา หลายคนอาจคิดว่าเป็นหุ้นมงหุ้นใหม่ไม่ใช่หรอกเป็นหุ้นตัวเก่าเปลี่ยนชื่อมาหลายตัวบางครั้งบางตัวเนี่ยเปลี่ยนไป สามสี่ รอบแล้ว ตั้งแต่ผมนั่งอยู่เนี่ยผมก็จดไว้หลายตัวใช่ไหม แต่คนที่เข้ามาเทรดใหม่ๆเนี่ยก็จะไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไหมก็ก็คิดว่าเป็นหุ้นที่อะไรไม่มีอะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากพูดลึกอ่ะ คุณก็ต้องศึกษาเอาเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคุณจะมาจิกเอาจิกเอาจิกเอา แล้วคิดว่ามันจะทำกำไรได้มันไม่ใช่ การเทรดหุ้นในประสบการณ์นี่สำคัญที่สุด คุณมีประสบการณ์หนึ่งปีสองปีสามปีห้าปี เพราะนั้นทุกระยะเวลาที่ผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีเนี่ยคุณต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกอย่างไว้หุ้นตัวไหนมีการเข้ามาในตลาดหุ้นตัวไหนมีการแตกพาหุ้นตัวไหนมีการรวบหุ้น หุ้นตัวไหน ที่มีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสัญลักษณ์ คุณต้องจดบันทึกเอาไว้เพราะว่านี่คือมันเป็นหนึ่งในเส้นทางที่ คุณจะต้องมาเปิดกลางดูเมื่อเวลาหนึ่งผ่านไป คุณจะได้รู้คุณจะได้เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลเหล่านี้ เราเห็นเองรู้เองจากการที่นั่งเฝ้ากระดานหุ้นอยู่ในแต่ละวันเนี่ย วันนี้ก็ทรงเห็นไหมวันนี้ตอนแรกก็เขียวขึ้นมาบื้อหวาบื้อหวาหน่อยตอนนี้ก็เริ่ม drop ลงมาแล้ว ก็อาจจะแดงได้เพราะว่านี่คือวันศุกร์ใช่ไหมแล้วก็วันจันทร์หน้าก็เข้าสู่เดือนพฤษภาแล้ว เพราะฉะนั้นพอร์ตใหญ่ๆซึ่งเป็นพอร์ตกองทุนบ้างต่างชาติ เขาก็ปรับพอร์ตแน่นอนมันเป็นวงรอบของเขาอะ ผมบอกแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะมันเป็นปกติของ คิว สอง เพียงแต่ เขาจะปรับขนาดไหนเทขนาดไหนใช่ไหม ประเมินสถานการณ์อย่างไรเกี่ยวกับการบ้านการเมืองสถานการณ์สังคมเศรษฐกิจโลกอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นปัจจัยเป็นข้อมูลทั้งสิ้นที่เขาจะนำมาพิจารณาเกี่ยวกับการลงทุนในระลอกใหม่ก็คือครึ่งปีหลัง ครึ่งปีหลังใช่ไหมหลังจากที่ครึ่งปีแรกผ่านไปเขาจะประเมิน อันนี้มันเป็นสิ่งธรรมดาของคนที่ ใช้เงินชาวบ้านมาลงทุน เขาก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ ไม่ให้เงินชาวบ้านเขาเสียหายใช่ไหมเพราะนั้นตัวเองก็เดือดร้อน ก็ต้องมีการพิจารณาประเมินทุกช็อตทุกดอกอะไรที่เขาเห็นว่ามันมันไม่ มันไม่ควรอยู่อย่างเงี้ยมันควรได้กำไรมากกว่านี้เขาก็ดีดทิ้ง คือเขาดีดทิ้งเลยเขาเขาเขาไม่เก็บเอาไว้อะไรที่เขามองแล้วว่ามันจะกระทบ กับพอร์ตลงทุนโดยรวมเขาก็ดีดทิ้งใช่ไหมอันนี้คือข้อดีของของพอร์ตใหญ่ๆเขา เขามีเงินเยอะเขาก็ทำอย่างนั้นได้ส่วนเราตัวเล็กๆเนี่ย เราก็ พยายาม พยายามเดินในเส้นทางที่มันปลอดภัยหน่อยก็แล้วกันก็คือ ทางดีไฟสว่างทางดีหน่อยนะอย่าไปเดินในทางเปลี่ยว ที่อันตรายสิงสาราสัตว์หรือขโมยขโจรหรือมิจฉาชีพต่างๆคอยดักอยู่ซุ่มรายทางเนี่ยก็อันตราย เพราะฉะนั้นเงินน้อยก็ต้องเดินในทางสว่างทางปลอดภัยก็คือซื้อหุ้นใหญ่เป็นหลัก ซื้อหุ้นใหญ่ถ้าจะเดย์เทรดนะเว้นแต่การที่ จะซื้อในลักษณะกินยาวๆอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ แล้ว รอบบ่ายๆผมก็จะมาดูอีกทีว่าทิศทางจะไปทางไหนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อน